คุณยายเคยพูดไว้ว่า ผัดกะเพรานั้นเผ็ดกว่าไข่พะโล้อะไรวะไอ้ของมึงเนี่ย เคชิ เอาแมวแมวเอ้ยเอามึงมึงมึงไปตกลงกันเรียบร้อยไป ว่ามึงจะเป็นแมวหรือมึงจะเป็น จะเป็นงู ภาพวาดเหล่านี้น่าสงสัย เฮ้ ได้เดี๋ยวฉันจะเช็คเอง ใครน่าสงสัยนะ แกมีพิรุธนะแกก็มีพิรุธนะ ใครล่ะ ใครกำลังนอนอยู่น่ะ ฉันเดินจนขาลากนี่แก มานอนอยู่ตรงนี้เหรอแกเป็นใครแหละฉันต้องได้มรดกละ กูนี่แหละจะเป็นเศรษฐี เอาผีอยู่แชร์ เดี๋ยวพี่พี่พี่ คุณยายเคยรักคุณเสมอ ศูนย์ศูนย์เปล่าแน่เล็บมุก มาหาคุณยายสิโหโห ฮะ เมื่อกี้มันอ่านว่าอะไรวิ่งเหรอ รานรันอเว ไม่วิ่งได้เลยลูกเพ บ้านคุณยายเหรอครับเนี่ย อู้ใหญ่จังเลยนะ ก็แสดงว่า มรดกทั้งหมดก็ต้องมาตกมาเป็นของเราสิ โอ้ อย่างนี้กูก็รวยสิวะ ถ้าบ้านจะใหญ่ขนาดนี้น่ะ รวยแล้วฉันน่ะ แต่ว่าบ้านใหญ่ไปป้าคุณยายครับ ปึ๊บ โอ้โห อะไรเทียน เทียน ภาพวาดเหล่านี้น่าสงสัย เฮ้ ได้เดี๋ยวฉันจะเช็คเอง ใครน่าสงสัยนะ แกมีพิรุธนะแกก็มีพิรุธนะ ใครกันนะ หัวร้ายซ้ายดีไปขวาก่อน โอ้ โอ้คิ้วแตก เอา ขี้กุญแจ แกมีพิรุธนะอ้าว มันมีเอาอันเดียวเลย ปึ๊บ โอ้ผีวิวแชร์ปะเนี่ยมีอีกไหมประตูอะหมดแล้ว Let's go ไปเลย เด้ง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  สวัสดีครับสวัสดีครับมีผีไหมครับ บ้านคุณยายใหญ่จังเลยนะเอ้ยอะไรอะ นานี้ ไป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 เกินไปแล้ว เฮ้ย บ้านออกจะร่ำรวยแต่ไฟพังห่างเอ้ยเฮ้ย หายไป ช่างเหอะ เอ้ยเอา พอกุญแจอีกแล้ว What the fuck ฝั่งนั้นมีอะไรนะ มีผีไหมนะไฟจะพังอีกไหมนะ แม่แม่แม่ไม่พังว่ะฮึบมาแล้วครับ ไม่มีอะไรเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ยใครออกแบบบันไดวะ เออเอาทางตัน แล้วถ้ากุญแจมาไม่ต้องเปิดประตูสักประตูหรอวะ วิ่ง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 ก็วิ่งอยู่นี่ไงลูก เอาไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเอา คุณยาย คุณยายเคยพูดไว้ว่า ผัดกะเพรานั้นเผ็ดกว่าไข่พะโล้อะไรวะไอ้ของมึงเนี่ย เคชิ ไปแล้ว นี่ บ้านคุณยายใหญ่จังเลยนะครับ แมวที่ไหนอีกเนี่ย ฮะ ทำไมเดี๋ยวมันมีรูอะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ บ้านคุณยายนี่ สวนสนุกปะเนี่ยหรือบ้านผีสิงครับเนี่ย สวัสดีครับบ้านใหญ่เนาะ เอ๊ะ ใครต่อเติมไม่ได้ไปทางต่อเติมไม่ได้อ่ะ ฮึบ เอาดิ เอาดิไม่มี เอาดิ ก็เข้ามาสิ อุ้ยงูงูงู ฟูฟู ฟูฟูงูงูงู อู้ เอ๊ะอะไรนะงูเอา แฉลง เอ๊ะ ใต้แฉลงมายังขี้ มันจะมีน้ำงัดแน่นอน เฮ้ย เออพังแล้ว ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยติดครับ จะอุ้ยนี่ลูกคุณยายปะเนี่ย ว้าวว้าว ว้าว เอ้า เอ้า เออ บ้านแผ่นดินก็ไม่ไหวนะครับทำไมมันหล่นอะ อะไรวะเนี่ย เสียงยังจะไฟ โอ้ พังหมดแล้วครับบ้านหลังนี้ครับต้องต่อเติมใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมรับเองครับคุณยาย ส่งมาเลยครับมรดกอะ กูรวยแล้วกู กุญแจ เอาฮันนี่เอาอย่างเอากุญแจดิอยู่ไหนอะ เอาบ่ มักบ่ เอาแมวแมวเอ้ยเอามึงมึงมึงไปตกลงกันให้เรียบร้อยไป ว่ามึงจะเป็นแมวหรือมึงจะเป็น จะเป็นงู หรือมึงจะเป็นเออ อะไรนะแมงมุมหรือมึงจะเป็นแมงมุมไปตกลงกันให้เรียบร้อยไป โอ้ย อ้าวสวัสดีครับคุณยาย คุณยายขายไก่ใช่ไหมอ่ะ เราได้มรดกนี่เราน่าจะเป็นมหาเศรษฐีเลยแหละเออ อะไรวะ กล้องวงจรปิด เออ มองเข้ามานี่ นี่มันตรงไหนวะเนี่ย นี่เลย ตัวอะไรอ่ะ แกเป็นตัวอะไรอ่ะ เราถูกดูอยู่ ดูนาฬิกา มันไม่มีนาฬิกามึงให้กูไปยืม ยืมเพื่อนมาปะล่ะแบบลุงอ่ะแบบลุงป้อมอ่ะ ฮะ ป้ายโอ้โห หาห้อง นี่ห้อง เอ้ากุญแจอีกแล้ว บ้านหานี่มึงเยอะไปแล้วมึงจะล็อก เยอะไปแล้ว แล้วมึงก็ใหญ่เกินไปด้วยมึงบ้านหรือมึงอะไรเนี่ย เอาฮันนี่ เออ นี่ไงนาฬิกา เอ๊ะ บ้านหาอะไรใหญ่ยังวะ เอ๊ะบอสไฟปะเนี่ย มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิตันตันตัน เลาะเลาะเลาะอย่างเดียว เลาะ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  ปอกออกไงเนี่ยเอา ไป สวัสดีครับคุณคือใครครับเนี่ยเอา เอา ร้อน เอาสวัสดีครับเอา สวัสดีครับ เอ่อก็ถามทางกันได้ไหมครับ บ้านนี้มันออกยังไงครับพี่ชาย หรือว่า หรือว่าพี่ชายก็ติดอยู่ในบ้านหลังนี้ครับเนี่ยเอาทางออกนี่หว่า exit ทางออกครับเนี่ยจริงป่าวะ บ้านหารากอะไรมันใหญ่อย่างวะ คุณยายแล้วนี่รวยมากเลยปะเนี่ยพันล้านอ่ะ ฮึบ โอ้โห มึง กี้คนหาคุกกี้วางสามอันเอาละไปซ้ายก่อนก็ได้วะ โอ้ย อะไรของมึงเนี่ยไปไหนวะ เข้าตรงที่มึงปิดประตูนี่เหรอวะ ให้คุกกี้ทำนายกัน เฮ้เฮฮาฮา ฮาเรฮาลา เหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วอ่ะผู้ชม เออ ไม่มี ห้องนี้ไม่มีเลย นี่ดิ เอ๊ะเอ็นนี่อยู่ไหนวะ แล้วเอ็นนี่อยู่ไหนอ่ะ เอ็นนี่อยู่ไหนวะ เอ๊ะ มาผมว่าโอ้เขาได้เขาได้ไปทางนี้ อ่าไอ้ยา สิกอละกาย ปะปีเอง เฮ้ยเออ ไหนอ่ะ มันก็เรียนในห้องนี้แหละ อืม ไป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  แล้วต้องวางตามอันดับปะเนี่ย เออ วางแม่งมั่วแล้ว ให้คุกกี้ทำนายกัง เกลียดแล้ว คุณยายครับผมจะขี้เกียจแล้วครับ วนลูปโอ้โห สวัสดีนายนายก็หลงทางเหมือนกันเหรอ อัน โอเค อะไรครับ ปัง สวัสดีครับโอ้ย แหมเดี๋ยวจะเสียงดัง ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเสียง ดังเกิน อย่านะ อย่านะอย่าไปเตะคุณใส่อย่านะ อย่าอะไรครับเนี่ย เปิด อ้าวคุณยาย ผมเอาสมบัติละครับ มรดกอ่ะเอามรดกให้ผมเถอะ ไหนคุกกี้ทำนายกัง ดอกไม้นี่ แปลกเนี่ย เงียบ ใครวะ เฮ้ย เงียบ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  อย่าให้มากที่สุด เอ๊ะใครล่ะ ใครกำลังนอนอยู่น่ะ ฉันเดินจนขาลากนี่แก มานอนอยู่ตรงนี้เหรอแกเป็นใครเนี่ยตื่นขึ้นมาเลยนะตื่นเลยนะเนี่ยอ๋อ แล้วหาพ่อมึงเหรอ เฮีย ด่าแม่งเลย พูดอยากไล่ หูจะแตก หูจะแตกอยู่แล้วนี่ บ้าเอ้ย เฮ้ย กรีดอยู่ด้านแหละ อ่าหลบเลยลงไปได้ไหมน่ะ ไม่น่าจะลงได้พี่ว่ากระโหลกด้วยแล้วมึงตายตรงนั้นได้ไงน่ะ มันมีบันไดขึ้นอยู่แล้วมึงตายได้ไงวะ โอ้เพื่อนเอ้ย นี่สินะ หลานทุกคน เขามาตายกันตรงนี้หมดเลยเหรอ โอ้โห ฉันต้องได้ฉันต้องได้มรดกละ กูนี่แหละจะเป็นเศรษฐี เอาผีวิวแชร์ เดี๋ยวพี่พี่พี่ ไฟแดงพี่อุ้ย ประกันชั้นสองปะเนี่ยหรือประกันชั้นหนึ่งครับเนี่ย ซ่อมเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหขี่ชนเนี่ย ผีวิวแชร์ อ่า ถึงฝั่งฝันหรือเปล่าวะ เอาละมรดกก็เป็นของฉัน มรดก ฮะ อ้าวถังถังกระมังส้วม เอ้คุณยายครับเอามรดกให้ผมนะครับผม ผมวิ่งจนจะขาลากแล้วครับคุณยายครับ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้น่ะ เอลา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  ใครทำอะไรวะ เฮ้ย ในที่สุด ฉันก็จะได้มรดกมรดกแล้ว คุณยายครับหลบเลยแหละกลัวเออเออ อ้าว อ้าว ใช้ชีวิตเพื่อมรดกสิครับกูจะเอามรดกกูเดินจนปวดขาล่ะ อ้าว กูไม่ได้มรดกเหรอ ไม่จริงนะ โธ่ พอแล้วเหนื่อย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ